เรามาดูซื้อต้นผลไม้ไปปลูกกันนะคะ นี่เราจะลองดูทุเรียนเงาะลองกองมังคุด แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่ไปปลูกหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปปวดหัวกันที่บ้านว่าจะไปปลูกตรงไหน ดังนั้นเรามาเอาก้า เราเลยกลับมาดูต้นไม้
ยกเว้นทุเรียนเฉย
ลองกองเงาะ
จ้ะ
มังคุดเหรอ
ๆอืม ลังเลไง ลังเลกับต้นนี้กับต้นนี้เนี่ย
<laughs>
มังคุด
เออ
ลองเอาออกมาเทียบกันก็ได้นะคะ
ต้องเขียนป้ายแปะด้วยไหมเนี่ย เวลาเราปลูก
โอ้ใหญ่ดีจังเลยถังใหญ่อย่างนี้ต้นนี้เนี่ย
เอามาทำไมต้องสองต้นอ่ะ
แต่หนูว่าต้นนี้จะสวยกว่าต้นนี้กำลัง
ใช่ แรกต้นเนี้ย
ต้นนี้เนี่ย
แตก
แรกเตี้ยๆเนี่ย
เดี๋ยวทุเรียน เรามาหา
กอแตก ไอ้เยอะที่กอเลยค่ะ
ต้นไม้ไปปลูกกันนะคะ
เลือกได้เลย
เดี๋ยวจะเอาไผ่ซังหม่อนนะ ไผ่ซังหม่อน เงาะ มังคุด อะไรนะ เงาะ มังคุด ลองกอง ทุเรียน
ต้นไหนได้ไงลองดูดิ
เดี๋ยวเรา จะไปปลูก
ชอบใจต้น
ดูเป็นไหมเนี่ย นี่ต้นนี้ไหม ต้นนี้ไหม กิ่งก้านเยอะ แต่เนี้ยพุ่มข้างบนน่ะสวย
สวยทั้งสองต้นนะคะ
สวยครับ
อันนี้แตกใหม่ด้วยมั้ยเนี่ย ใบอ่อนด้วย
แปลกมาก
อันนี้ไหม เอาต้นนี้
โอ้ต้นนี้ก็กำลังจะแตก
เนี่ยต้นนี้ดูแบบนั่นดิ
อืม
ดูแข็งดิ
ต้นนี้จะแขนงไอ้กิ่งย่อยจะเยอะกว่าต้นนู้นถ้าแตกก็จะสวยเหมือน
อืม
อันนี้เอาอันนี้แล้วกัน
กันค่ะ
ดูแข็งแรงหน่อย
<laughs>
อันนี้มันยังเพิ่งออก
แล้วแต่
นี่นะคะ
แตกแล้วก็สวย
เดี๋ยวเราจะไป ปลูก ที่บ้านเอาไว้กินอนาคตเผื่อจะได้กินมั่ง
นี่ต้อง5 ปีแล้วมั้งมังคุดนานเนี่ย
ทุเรียนอันนี้
มังคุดนี่ไม่ถึงนะคะพี่
ทุเรียนมังคุด
หน้าหลังบ้านที่ตรงต้นที่ว่า
ละมุด
น่าตรงต้น
ชูใต้ต้นกระท้อนน่ะ
ลองกองมันจับ
กระท้อนนั่นน่ะ
นั่นแหละพ่อเขาปลูกแค่2
มั่วหมด
ปีเองค่ะพี่ได้กินลูก
อืม นี่มันไม่ต้องผสมไม่ไง
อันนี้ทุเรียน
ปลูกจากเม็ดได้มังคุด
อันนี้อะไรนะ
ไอ้นั่น ไอ้เงาะ
เงาะ มังคุด
ลองกอง
ลองกอง มังคุด มันทำไมคล้ายๆกันนะอันเนี้ย
เออ
อืมมันก็
ใบจะคล้ายๆกัน
นี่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 มันเลือกกอไผ่จากกองดิ ไผ่ซางหม่อน
สั่ง
เลือกได้ทุกกอเลยนะกอสวยทั้งนั้นเลย
เลือกเลยเลือกเลย เลือกเอาไปปลูกบ้าน เดี๋ยวเราเอา ต้นนี้ไปปลูก ไผ่ซางหม่อนนี่มีหน่อด้วย
สังมนสังมน
เอ้ยซางหม่นซางหม่น
เนี่ยเจ๊มันก็มีหน่ออ่ะเออ
เดี๋ยวเราเอาไปปลูก นะคะ
ออกมา
อาหาร ต้นไม้ไปปลูกบ้านกันนะคะ นี่เลือกต้นสวยงามมานะคะ แล้วมีหน่อด้วย มีหน่อด้วย ไผ่ซางหม่นนะคะ ไผ่ซางหม่น
ยังไม่รู้จะ
ยังไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนนะคะ ซื้อไปก่อนนะคะ
เป็นไรซื้อมีแล้วเพราะว่าตอนมาเขียนกาตอนนั้น
ไหนๆฝนมันตกดีแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยไปห
กะว่ามาซื้ออยู่
าปลูกนะคะ
ไม่คิดได้ก็เลยเอาซะเลย
สวยๆ
ไข่70ทุเรียน 150
แม่เอ
บาทค่ะเอา600
อาจาเอ
เอ๊ะเขาเอา600
ขอถ่ายน้อยนิดนึงยิ้มนะไปแล้วเราซื้อต้นไม้กลับบ้านกันนะคะ
เขาไม่เอามึงกลับแล้วน่ะ
จ๊ะเอ๋ แม่ อายายไป
เขาไม่เอากลับแล้วน่ะ
จะไปแล้ว
ขึ้นมานั่งปอเอาไอ้แค่บอกว่า
ทุเรียน
ใช่
เงาะลองกอง
ได้ต้นไม้ไปนะคะ เดี๋ยวจะลองปลูกนะคะ
มาซื้อ
อย่างละต้น